ของข่อยวะ เหลือตีนเหลือทั้งปลายมันดอก ทานเบิดก็เลยเติมทาน ของข่อยวะ เหลือตีนเหลือทั้งปลายมันดอก ทานเบิดก็เลยเติมทาน
อ่ะสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ชาว YouTube นะครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน มื้อนี้เอามากินก้อยกุ้งนะครับใส่ปลาแดกแซ่บปลาร้านัวนะครับว่าจะเป็นจังไดเอามาซิมกัน นะครับสิแซ่บบ่แซ่บนะครับอ่ะเดี๋ยวผมสิจัดการเองนะครับ ผมลงมือเองนะครับมือนี้นะครับ นี่ครับอุปกรณ์เฮาก็มี กุ้งนะครับหอม หอมแดงพริก ต้นหอมผักชีนะครับนี่ครับ นี่แล้วก็ตามด้วย ปลาแดกแซ่บปลาร้านัวนะครับฟ้าใสปลาแดกทองคำ นะบริษัทจิตสนใจนะครับสั่งซื้อได้นะครับสามร้อยห้าสิบบาทหนึ่งโหล นะครับจัดส่งฟรีนะครับนี่ครับพี่น้อง แซ่บอีดีนะครับพี่น้อง อ่ะโอเคครับผมจะจัดการลงมือ เฮ็ดแล้วนะครับอ่ะเราจะมาเบิ่งกันนะครับว่าสิเป็นจังไดสิแซ่บบ่แซ่บนะครับ อันนี้เขาซอยตะไคร้หอมแดง
หำ
ต้นหอมผักชีนะครับแล้วก็ ผักชีใบเลื่อยนะครับ หรือว่าอีสานบ้านเฮาหรือว่าหอมเปรย์
หมักนาวบ่หำ
อันนี้ก็คือ
หำหำ
เจียวกุ้งนะครับนี่ครับกุ้ง ที่เราได้มานะครับใส่กับปลาแดกแซ่บปลาร้านัว นะครับพริกป่น ผงชูนัวใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายอันนี้ก็คือ ชูรสนะครับอ่ะเราจะมาเบิ่งวิธีการปรุงนะครับ อ่ะอันนี้เราใส่พริก
มันจัง
ดิบนะครับ แล้วก็พริกป่นตามด้วยพริกป่นนะครับ อืม อ่าคลุกเข้าให้มันเข้ากันนะครับ นี่ครับ แจ่วกุ้งเต้นนะครับพี่น้องแซ่บๆนะครับใส่ปลาแดกแซ่บปลาร้านัวเฮา
ชูรสใส่แล้วนี่ล่ะ
อ่ะนี่ครับใส่ชูรสเข้าไปแล้ว นะครับ เดี๋ยวใส่ปลาแดกแซ่บปลาร้านัวเข้าไป นี่โอเค
บ่บ่ได้ใส่หลายดอกมันเค็มตัวใส่หลาย
โอ้แซ่บ
อืม ข้าวคั่ว
นะครับ แซ่บ สิแซ่บบ่แซ่บเฮามาลุ้นกันนะครับอันนี้ สูตรใหม่มาแล้วนะครับผู้ใดสนจิตสนใจสั่งซื้อได้ นะครับปลาแดกแซบปลาร้านัวนะครับฟ้าใสปลาแดกทองคำนะครับตามด้วยข้าวคั่วจวดลงไปนะครับ นี่ครับเป็นจั่งใดเฮามาซิมกัน บัดแล้วนะครับ อืม มาเบิ่งใกล้ๆพี่น้อง อืม โอ้ขอโทษที่พี่น้อง
โอ้
เป็นจั่งใด
หอมหุยๆแต่นั่นแบบนี้
หอมหุยๆมันบ่ให้ใส่เครื่องครบเบิดติ
อืม ไม่ทำเนี่ยพี่อาชีพพี่อาชีพมันจะบาดนั่น
มันหอมน้ำปลาแดกอ่าซิมมึง อ่ะมาซิมกันพี่น้องสิเป็นจั่งใด นะครับ
พี่ไอ้ว่าจะเอาน้ำปลาแดกแท่งหน่อยวะ มันจังไงมันพอดีปะ
อืม ปลาแดกใส่อีกหน่อย
เนาะ
อืม
กวนนี่บ่พี่ไอ้ใส่มึงกวนนี่
อืมพอนะ
นี่นะ
อืม
น้ำปลาแดกแท่งหน่อยเนาะ
อืม
ขาดน้ำขาดน้ำปลาแดกหน่อยพอดีป่ะหำนี่
อ่าพอดีเลย อืม
แต่ละบ่
พอแล้ว
ตกก้นตกดากมันก็นำมาทำ
อืม โอ้ยแซ่บแล้ว
โอ้ยเขาคุณนี่เขาคุณอ้วนตัวว่ายังเนาะหำนั่นบ่ หอมใส่มัน
อืม อืมแซ่บอีพี่น้อง
แล้วเราเขาจะค้างใส่ลูกมันน่ะ หอมใจบัดนี้
เมนูด้วย พี่อ้ายนะครับหรือว่าพี่เขย นะครับอ่ะตามด้วยหอมนะครับ
หอมใจ
มาครับพี่น้องมากิน ก้อยกุ้งเต้นแซ่บๆนำกันนะครับ ใส่ปลาแดกแซ่บปลาร้านัวเฮา นะครับฟ้าใสปลาแดกทองคำนะครับนี่โอ้ หอมเลยวะ เนาะ
หอมเนาะหอมมือเลยบัดนี้
สุดยอดเลยดินะครับ
โอ้ยหอมเอาเดี๋ยวแล้วเอาเหม็นกัน
อ่ะ เรียบร้อยนะครับพี่น้อง
เรียบร้อยแล้วทีนี้
นี่นะมากิน นำกันอ่ะเดี๋ยวผมสิซีให้เบิ่งสิเป็นจังไดนะครับ อืม
ไหนพอดีพอดีปะ มันบ่จางฮะ
นี่เลย นี่เลยอืม
พอดีแล้วเหรอไปกินบุญนั้นขึ้นมาตู้นั้นก็อยู่นี่ฮะ เน้นมาตู้ ครับสองจานเลย
อ่ะโอเคครับเดี๋ยวผมจะตักใส่จานไปกินนำกันแซ่บๆนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ เฮ็ดก้อยกุ้งให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆนะครับพ้อกันใหม่คลิปหน้า นะครับ อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์นะครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปแล้วครับพี่น้องสวัสดีครับ